วันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิด สุขภาพแข็งแรงนะ อ้าย สิ 86 อยู่เลย เดี๋ยวนี้ 85
ต้องขอบคุณท่าน ผอ.ซ้อนเป็นอย่างสูงนะคะ เป็นญาติผู้ใหญ่ที่มีความเอื้ออาทรต่อลูกหลานและต่อเครือญาติตลอดมาค่ะ ก็ยังมีท่านผู้มีเกียรตินะคะ ในสายสกุลมุทุสิทธิ์นะคะ ที่จะมาอวยพรคล้ายวันเกิดในวันนี้ ก็ขอเรียนเชิญท่านนายจีรศักดิ์ มุทุสิทธิ์นะคะ ผู้เป็นนายช่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
นะครับ
ได้มากล่าวถึงความรักความผูก